อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต๊อกแต๊กก็จะพาไปดูสถานที่ที่ต๊อกแต๊กชอบมากที่สุดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทะแด นี่นะคะก็คือ สถานที่ที่ต๊อกแต๊กนะคะ ชอบมามากที่สุดนะคะ ก็คือโรงเรียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมทัศนียภาพของโรงเรียนกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ
โรงเรียนวัดลาดบัวตั้งอยู่ที่ตำบลคลองขุด อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 6 คน ได้แก่ ข้าราชการครู 3 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน นอกจากนั้น โรงเรียนของเรายังมีนักเรียนทั้งหมด 30 คนด้วยกันค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับสถานที่ที่ต๊อกแต๊กชอบมามากที่สุด แล้วเพื่อนครูล่ะคะ ชอบไปไหนมากที่สุดคะ อย่าลืมมาแชร์กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย